มึงใครคุยอะไรอ่ะ
โอ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น
โอ้โหนักเลง
เองไม่ย้อย
ปิด stream แล้วไง
กูปิด stream กูก็เลยบอกเจอกัน
ทำไมที่ปิดวะ
มีส่วนร่วมเดี๋ยวมีส่วนร่วมใน
เครื่องมันร้อน
stream
ทีวีมาจากไหนอะกูอยากได้หน้าทีวีบ้างอะ
เร็วๆดี
กูเสร็จแล้วกูเสร็จแล้วมึงยังไม่กดอันนี้
ไปเรื่องเยอะซะแล้ว
นี่ไง
เลย
game start เนี่ย3 2 1
ไอ้กันไก่
เกลียดมาก
อาจารย์เห็นซะแล้ว
กูได้7เว้ย
เก้าว่ะเพื่อน
กูได้ศูนย์เว้ย
อุ้ยศูนย์
สอง
กูได้ศูนย์เว้ย
ไม่อยากจะขิง
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อยู่ใกล้แค่นี้เอง
อยู่ข้างหน้าเลยว่ะ แต่ว่าไม่ซื้อไม่ได้ ไม่มีเหรียญ
พอกูปิด stream ปุ๊บเครื่องแม่งเย็นเย็นแบบเย็นเลย
ตอนนี้โค่นกูร้อนมากอะเชื่อป่ะ
ข่วงเลยเพื่อน
อ๋อมันต้องเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
ดูผ้าคลุมดูผ้าคลุมเขานี่
ไปไหนดีวะ
ขวาขวาขวา
เฮ้ยมันเลือกได้ซ้ายขวา
ขวาดิ
เลือกได้ซ้ายขวา
ไปซ้ายดิ ขวาร้ายซ้ายดีอ่ะ
นี่ใครวะเนี่ย ไอ้เหม่งอะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
อ้าว อีเวน
อ้าว
อ๋อแท็บ
โอ
นี่
้
โอ้ยชิบหาย
ยเปลี่ยนเขาวงกต ดูแมปดูแมปดิอาจารย์เห็น
อ๋อมันก็อยู่ตรงกลางมันก็ไม่ไกลหรอก
อ๋อ
ไปซ้ายไป
โหเจ็ด
ไปซ้ายไปซ้าย
ฉีกฉีก
นี่อาจารย์เฮนกู
ตาใครวะ
อู้
เช่นนก
ตายนบ
แต่มึงอย่าลืมเว้ยถ้
มันต้องไปข
โอ้
า
วาอุ้ยสองเหี้ย
ไปสอง
โคตรรันทดเลยครับ
น่ารักมากเลยตรงนี้
เคลียร์พระคุมแม่งโอละเวง
อ๋อยี่เกมศูนย์
กูได้ศูนย์
เอ้าเก้า
เก้า
ดูสีผ้าคลุมดู
พระคุมโอละเวงสัตว์
สีผ้า นี
ผ้าคลุม่
น
นะ
มันสวยี่มากอะ
เออ
เรนโบว์เรนโบว์อ่ะ
เรนโบว์
อ้าวคนสุดท้ายครับได้ศูนย์
อุ้ย
เก้าอ่ะ
ได้เก้าอ่ะ
อุ้ยเก้า
เดินลงไปเพื่อนแล้วมึงจะเจอทางสว่าง
เออเดินลงไป
เดินลงเดินบนมันอ้อม
เดี๋ยวก่อน
ฉีกฉีก
เดี๋ยวเอามันออก
เดินบนมันอ้อม
ฉีก
กูฉีกก็ได้
เชื่อกู
กูฉีกก็ได้เพื่อคอนเทนต์
เออ
เออ
กูเพื่อคอนเทนต์
ได้กุญแจด้วย
อ้าว
โอ้มาอะไร
อุ้ยเอาอีก
โอ้รถดิ
แข่งรถโอ้โ
แล้วอ่ะอุ้ย
ฟรถเหี้ยอะไรโอ้
รถดิฟมาอีกแล้ว
หแข่งรถอีกแล้ว
คล่องมือแล้วคล่องมือแล้ว
เล่นไงอ่ะ
เข้ามือแล้วกูบอกเลย
นี่ปาดไว้ทีว่า
ปาดไปอีกทีด้วย ลองซอสสีเหลืองหน่อยนะจ๊ะ
โอ้กูอ่ะ4 ปีกับการเรียนขับรถ เรียนเป็นมหาลัยเลยกูอ่ะเฮ้ยสีเหลืองใครวะ yellow อ่ะแล้วอย่างมีดอ่ะ
อีโต
แล้วอย่างเตาอ่ะ
อ้างโลก
กูเกลียดการขับรถที่สุดในโลก
ของแซงนะครับ
ไม่ได้แดกกูหรอก
อะไรนบ
อุ้ยชิบหาย ชนอีกแล้ว
เอาดิเบียดไปดิเบียดไปดิ
ใครสีเหลืองวะ
ไม่บอกเว้ย
เราซื้อแกงจะไปแรงได้ไง
เหี้ยเหี้ยนบ
โอ๊ยปวดหัวว่ะไอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ย
อ้าวเพื่อนอ้วกว่ะ
อุ้ยชิบหาย
เฮ้ยเหี้ย
เพื่อนอ้วก
อ้าว
อุ้ย
อ้าวไอ้นบแซงชนะ
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เร็ว
ควาย
ไอ้นก
แซงเฉย
เลย
ชนะไอ้สัส
เลย แม่งโค้งสุดท้ายด้วยอ่ะ
เฮ้ยกูยังไม่เข้าบ้านของเลยสัตว์พวกมึงรีบไปไหนเนี่ย
เฮ้ย มีคนงอแง
เฮ้ยดูซิว่าเราจะ
ไอ้เพื่อนจะอ้วกรอเพื่อนหน่อยดิ
ดูซิว่าเราจะน็อกรอบได้ไหม
เพื่อนเมารถ
เพื่อนเมารถเพื่อนเมารถ
อ๋อจะอ้วกอ๋ออ๋อจะอ้วกอ๋อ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 
<laughs>
โอ้ย
เหี้ยเพื่อนเมารถ
ไอ้เม่งอยู่ไหนวะไอ้เม่งอยู่ไหนวะ
งองแงชิบหาย
อ่ะกูนอนตายไปแล้วไอ้เหี้ยแก่กู
แม่งไอ้นบแม่งแซง
<laughs>
โอ้ไม่ได้เลย
โค้งสุดท้ายอ่ะแม่งกูชนตรงหน้าประตูพอดีเลย
ไม่ชอบเลยการขับรถขับรถตีเนี่ยก็ตามแต่
เดี๋ยวคอนเทนต์เพื่อนระเบิดอ่ะ
เหี้ยเพื่อนเมารถไอ้สัส
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ยได้สองอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้โหสอง มักน้อยจังวะ
น่ารักจริงๆเลย
โอ้
สอง จะถึงกันไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ชีวิต
โอ้ย
อุ้ย
โอ้
โอ้ยเฮ้ย
ตัวยู่อีกกู
จอแตกอะครับ
โหเดินเหงาเลยอะ
เซฟโอ้โห
กูเหงาจัดเลยอะไอ้เหี้ย
เดินคนเดียวอ่ะ
มึงเล่นกับใครเนี่ย
ปัดเปรียวหัวใจอะ
นี่มึงเล่นคนเดียวเนี่ย
โอ้โหโคตรไกลอ่ะ ถ้าได้ reverse ทีนี่มันได้
หัวสปิน โอ้ได้สี่
คนเดียวเลยนะ
เรียบร้อยเกินแล้ว
ฉีกขึ้นไปข้างบนเลย
เฮ้ยอะไรอะโอ้หิวเลือด
อ๋อนี่ฮิว
หิว
เลือดกูเต็มแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> หัวร้อนจังเลย
ไอ้เพื่อนจะอ้วกว่ะ
<laughs> เพื่อนจะอ้วกสอง
สอง
กูไอ้สองไอ้สัตว์
มินิเกม
เกมมาแล้ว
ไอ้เกม
เฮ้ย
โอ้
จะชนะ
โอ้โหเกมนี้
ย ตัวนี้มันกูชอบมาก
ใครมีอาวุธ ใครมีอาวุธบ้าง
อะไรนะแม่งมึงคุยกับกูป่ะ
เกมนี้มาเลย
ใครมีอาวุธ
ไอ้เม่ง
ลงไป ลงไปนี่
ไอ้เม่งเหมือนเด็กหลังห้องอ่ะไอ้เหี้ยไม่มีใครได้ยิน
เว้ย
โหบูลลี่สัตว์อ่ะ
<laughs>
ไม่เอา
เสียงแม่งห่างสัตว์
โอ้โห
โอ้โหโดน
ไข่วะ
ตายหมด
กันหมดเลย
สีฟ้า
เลยเหี้ย
เอ้าเรียบร้อยหายเลยครับ
ไอ้ใครเขาไม่ตายเนี่ย
ชิบหายอุ้ย
โอ้ยใครวะ
รถแท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่
แท็กซี่
โอ้โห
แท็กซี่
จะไปไหนอ่ะ
ใครโบกครับเนี่ย
ไหน
รถถังฝั่งทน
เฮ้ยไอ้เหี้ยนบไปแล้ว
โอ้โหรถถังฝั่งทน
รถตำรวจ
รถตำรวจ
อุ้ยโอ้โหอุ้ย
no no โอ้
โอ้โห
โห
ไอ้เหี้ยแท็กซี่แท็กซี่
กูจะถึงแล้วไอ้เหี้ย
แท็กซี่
โอ้กูจะถึงไอ้นบอยู่แล้ว
แท็กซี่
น้อยวะ
กูพวกไป
รถ
โอ้ย
หลัก
อุ้ย
โอ้
30
รถถังไอ้
ย
50 ปีอ่ะ
เหี้ย
เย่กูชนะกูชนะกูชนะ
กูยังไม่เคยพ้น 20
เหี้ยที่สี่อุ้ยได้วาร์ป
ห่วยเอ้ย
กูได้วาร์ปด้วย
ไม่มีวาร์ปว่ะ
ไอเกมได้วาร์ป
เฮ้ยกูมีปืนว่ะ
ยิงมัน
จริง
ยิงมัน
ยิงดิเพื่อน
ยิงไปเลย
ยิงไอเกมเด
ห้องเรามีปืน
ห้องเรามีปืนด้วย
เก็บไว้ก่อน
สี่
อุ้ยจะถึงแล้วเนี่ยถึงแล้วเนี่ย
ถึงไหมไม่
ถึงแล้ว
ลงก่อน
ไอ้
ได้เลย
ไม่ถึงไม่ถึง
เหี้ยไม่ถึง
อุ้ย
ตัวทีไป
นิดเดียว
แว่นมันต้องวาร์ปแล้วล่ะจริง
เจ๊เหม่งอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมึงเอาแคตตัสมันออกดิ
กูไม่มีเหี้ยอะไรมึงจะมาขโมยกูอีกเหรอ
<laughs>
ไอ้เกมไอ้แม่งมันชนะเกมแล้ววะ
ลองลอง
กดเลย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 
ให้ลองลอง
แม่งมึงก็
มันยังไม่ชนะเลย
ลองลอง
ใจเย็นๆด้วย
เลย
มันมีอยู่แล้ว
ไม่มีเฮียเนี่ยมันไม่ชนะอะไรเลย
นี่ไงสิมันมีตั้ง46เหรียญ
โอ้มึงยังจะเอาเหรียญกูอีกเหรอเพื่อน
เนี่ยเปิดใครได้วะ
ระเบิดแคคตัสไงแล้วมันก็วาร์ป
อ้าวไปแล้ว
โอ้โหยังไอ้เหี้ยเลยเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
โอ้
อ้าว
มึงไม่ไประเบิดแคคตัสอ่ะ
โอ้ อะไรวะ
มึงเดินถึง
กูก็ชนะสิอย่างงี้กูก็ได้สิ
โอ้
อ๋อจำอย่างเดียว
ไปต้องดู อันนี้ก่อน
จำ
จำ
จำดัก
ดัก
อ๋อดักคือ
เป็ด
ดักก็คือก้ม
หลบก้ม
ดักไม่ใช่เป็ดเหรอวะ
นะเป็ดดิ
ก้มโชว์ครับ
อ๋อ ก้มมาเนี่ยกบโดนต้มอ่ะ
ก้มไปดิ ก้มดิ
อ้าว
เอาเลือดแน่
เอา
โดนว่ะ
เอ้า
เอ้า
ตายห่า
อ๋อต้องห้ามก้มค้าง
อ๋อกดค้างไม่ได้อ้าวตายไปแล้วกู
เราแป้งไม่ต้องห่วงหรอก
อุ้ยจิ๊ดเนี่ย ตายห่า
เอ้ากูไปแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ยตายห่าแล้วโอ้ย
เอ้าไอ้แว่นคนเดียว
ไอ้เหี้ย
ไอ้แว่นชนะเลย
ไอแว่นชนะเลย
เนี่ยกูที่โหลดแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยแว่น
งงแงงงแง
จรวด ถึงเปล่า
ไม่ถึง no
จรวดถึง
ว่าถึง
no
ถึง
กูว่าถึง
ถึงถึง
no
ใช้เลยใช้เลย
จรวดถึง
no
ใช้เลยใช้เลย
มึง
ว่าถึง
ไปเลยไปที่ถึง
อย่าทำเว้ยมึงกดไปเลยมึง
ถึง
ได้
กด space bar ไปเลยเว้ยกด
ได้ได้
space bar ไปเลยเว้ย
จรวดถึง
ไปแล้วจ้า
โดนไม่
เออ
มันจะเลยปะวะมันจะเลยปะวะ
ไม่เลยไม่เลยไม่เลยถึง
เลยเลย เลย
มันก็ด้วย
มันจะหยุด
จะเลยว่ะ
เห็นเปล่า
เอ้า
อ้าว
เอ้า
มันหยุดหยุดแล้วโดดได้ทีนึง
อ๋อ อ๋อสวย
โอ
นี่ไงไอเกม้อดเลย
ยเรียบร้อยแล้ว ไอ้แว่นปรากฏไอ้แว่นไม่มีตังค์
แม่งกูอีกแค่นิดเดียวเองอะ
โถ bye bye แคคตัส
โอ้โหไม่
ไอเกมหักมุมไอเกมแบบ
<laughs>
เหี้ยกล่องไม่
วาง
หัก
งั้นย้าย
มา
มุมจัด
ไปไงวะเนี่ย
เหี้ย
เลยอะ
หนังแม่งทวิตสัตว์
โอ้โห
หนังแม่งโอ้โห
หูอย่างไกล
เอ้ากูยังทันว่ะ
อ้าว
กูคงต้อง warp แล้วสินะ
เฮ้ยไม่ได้ไอ้เหี้ยพวกมึงมี warp กัน
กูคงต้อง warp แล้วสินะ
มันมี warp กัน
อุ้ย
โอ้โหหัวขาดไปเลย
หัวแตกมีอะไรบ้างนะ
เฮ้ยมี warp มี warp
มี warp เหรอ
ของดูดของไอ้แว่นดูดของไอ้แว่นดูดว้าไอ้แว่นดูดว้า
เดี๋ยวดูดไว้แว่นดูไว้แว่นไง
เฮ้ยมึงอย่าไปได้
เอาไปแว่น
อะไรเสียงเด็กหลังห้องไอ้
เอาไปแว่น
โอ้กูขอดูก่อน
เหี้ย ดูดดีดูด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 เลย
ดูดดูด
ถึงเหรอวะ
ดูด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 
ดูดดูด
ถึงเหรอวะ
ดูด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 
ดูได้เหรอ
เออ
เออ
ไม่ไอเฮียไม่
ไม่ถึง
จะถึง
ถึงแล้วแม่งเอาเค้ก
ถึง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 
ดูดดูดถึงถึง
ทัดกูไปด้วย
ถึงถึงถึงดูดได้ถึงถึง
ไม่ถึง ไม่ถึง
เอ้ยไม่ถึงว่ะเอ้ยไม่ถึง
ถึง
ไม่ถึง
ถึงไอ้เหี้ย
กูแค่7เองนะถ้าดูดไอ้อ้วนอ่ะได้เยอะกว่า7นะ
ไม่แต่มันถ้ามึงดูด
เออตัวทีวี
อุ๊ย
อ๋อ
ถ้า
เออ
ดู
มึงดูดไอ้แว่นอ่ะมึงได้วาร์ปนะเว้ย
ตัวที
ถึงถึง
ไหนอยู่แล้ว
ดูดไปเด็กกูไม่มีอะไรเออกูไม่มีอะไร
ไอ้เฮียนี่ไม่ถึงนะแต่เนี่ยถึงเลย
ไม่ถึงไม่ถึงไอ้อ้วนอ่ะถึง
อ้าวมึงก็ดูดไปเด็กกูไม่มีอะไร
เอาดิเอาดิเอาดิ
ก็ ยังไงมึงก็แซงนะ
อ่ะอันนี้กูพูดจริงๆเลยมันไม่ถึงมันเสี
เออเอาดิเอามึงดูดกูก็ไม่มีอะไรมึงเสียเปล่าด้วย
ยเปล่า
เออ
กูไม่มีของอ่ะกูไม่ได้ชนะ
ไม่เป็นไร
ไม่มีของไอ้เหี้ยอะไรเหรียญมึงตั้งเยอะไอ้เหี้ยเหรียญกูแค่7เองมึงดูดกูแค่7
เกมอ่ะ โอ้เหรียญกูมีนิดเดียว
ไม่เอา
เหรียญกูมี 50
กุญแจมึงตั้ง 52
กูเชื่อตัวเองเว้ยกูไปแล้วดีกว่าบ๊ายบาย
เออ
เดี๋ยว
ให้กูเถียงทำไมเปลือง สัตว์
เฮ้ยเพื่อ
ให้กูเถียงกันทำไมเหี้ยเปลือง
คอนเทนต์เพื่อคอนเทนต์
หาย
อุ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยเพื่อนเถียงกันแทบ
อุ้ม
นี่
ตายสัตว์ไม่เลือก
ตายซะไอ้เหี้ย ได้หน้าด้วย
นี่มีดูด
อ้วนมีอะไรเปล่า
ข้างๆมึงอะข้างๆมึงอะเออลองดูแกล้งๆดูดไป
เรียบร้อย
โอ้
แล้วคุยอะไรอ่ะ
ร้องร้อง
เรียบร้อยร้องไห้เด็กหลังห้อง
อุ้ยแม่งเอาระเบิดแม่งเอาลูกตุ้
โอ้โห
<laughs>
มไปด้วยอ่ะ
มึงให้เกมดูดกูไอ้สัสมึงให้เกมดูดกู
ที่อะไรก็ไม่มี ทาง ไอ้เกมรู้มึงไม่ทำมันก็มาทำกู
อาจารย์เห็นกู
อาจารย์เห็น
เจ็ดว่ะ
เออ
กูชอบว่ะกูชอบอาจารย์เห็นมาก
เออชอบชื่อแม่งวะ
ไอ้เหี้ย
อาจารย์เห็น
อาจารย์เห็นแม่งไม่ขังเลยนะ ที่โหล
นี่ไงอาจารย์เห็น
โอ้กูยังโดนโอ้ไอ้
นี่ อาจารย์เห็นสองแถว
เรียบร้อย มินิเกม อะไรอ่ะ
อะไรวะ
เราไม่เคยเล่น
อ๋อกินแดน
อ๋อ
เริ่ม
กินแดนเดินกินแดน
กินแดน
ใครกินแดนได้มากกว่าคนนั้นชนะ
โอเค
อ้าวมาดิ
ทำทำเดทำเด
มาดิฟอสตาร์ด้วย ตัวกูอยู่ไหนเนี่ย
ข้างบนเลย
โอ้โหอยู่บนนู่นเลยเหี้ย
แม่งกระตุกด้วยคอมกูอะ ไอ้เหี้ยกูตายแล้วเนี่ย
อ้าวเฮ้ยกูไปไหนไม่ได้อ่ะ
กดไม่ได้แล้วอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูได้ไม่เป็นนะ
อาจารย์เฮนกู
อาจารย์เห็น
อาจารย์เห็นมันก็ไอ้อ้วนนำเลย
ไอ้อ้วนนำชัวร์
เออไอ้อ้วนน่าจะได้แล้วอ้วนชนะแล้ว
ถูก มันเยอะสุดแล้วเนี่ยกูได้อีกนิดหน่อยเอง
อาจารย์เฮนกูทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อ่าโอเคโอเค
เย
โอ้ที่สองว่ะ
่
เว้ยแม่งมีวาร์ป
ไม่มี
ไอ้อ้วนมี
มีว้า
วาร์ป
วาร์ปนะระวังนะ
ว่ะไอ้ว่าวันนี้ว้าว่ะ
ระวังไอ้อ้วนนะไอ้อ้วนมีวาร์ป
กูว่าวันนี้กูจะติดคุกแล้ว
ก่อนที่จะวาร์ปอ่ะ
อาจารย์เห็นกูโดน
ต้องนิ่ง
อาจารย์
อาจารย์เห็นกูโดนอีก
ก่อน
เอ
แล้ว
อ๋อโอเค
อ
กูนึกว่าอาจารย์เห็น
ต้องงัดมันออกก่อน
กูนึกว่าอาจารย์เห็น
นึกว่า
ค่อยวาร์ป
กูจะโดนอีกแล้ว เออพุ่งไปเลย
เฮ้ยปืนดีกว่า
เออมึงพุ่งไปดิถึง
เฮ้ยอย่า
ปืนดีกว่าเอามันปืน
ปืนเว้ยอย่าปืน
ปืนมึงเห็นเกมป่ะมึงเห็นเกมป่ะ
ปืนดีกว่าเอามันเลย
มึงไม่เห็นเว้ยโอ้เอาไป
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวมึง
แล้ว
เหี้ยโอ
เอ้า
เฮ้ยถึงเหรอ
เนี่ยนะ
อะไรวะ
้
แล้ว
เอ้าไม่ถึง
ใครมี warp ก็ warp ไปเลย
แล้วก็ยังไงแล้วก็กด
มาดิไปดิ
Q ใช่ไหมกด Q เพื่อ use
กดคิวกดคิวเออ
กดคิวกดคิว
เฮียมว้ามาแล้วอ่ะ
สวย
วางไปแล้ว
เออไอแว่นก็มีวาร์ปไอสัตว์
ไอ้แว่นมันทีหลังกูไม่ให้เหรอ หรือก่อนวะ
ไอแว่นก็มีวาร์ป
ไม่แต่ยังไงวาร์ปกูก็เดินไม่ได้อยู่ดี แล้วไอ้เฮียอ้วนก็วาร์ปไงเฮียอ้วนก็วาร์ป
มึงก็มี
โอ้โห
เออวาร์ปไปดิ
อยู่ไกลเลยเหี้ย
เฮีย
ใครเนี่ย
ไป
อาจารย์เทนเหรอ
ใช้แม่งเลยแต่
ไม่มีใครอยากจะ
ใครใครเนี่ย
warp กับกูเลย
อันนี้ใคร
แว่นนะ
อันนี้เกมไอ้เกม
นี่กูไอ้เกม
ถ้าชนะมินิเกมมึงจะได้คนแรก
ตาหน้ากูต้องชนะ เออ
แล้วมึงจะได้สองถ้วย
เฮีย
โอ้
มินิเกมแม่งก็ยากอ่ะ
คือเอาง่ายต้องชนะมินิเกม
อาจารย์นี้
โอ้
อาจารย์เห็นโอ้ย
อาจารย์เห็นกู เฮีย
ชีวิต
ชีวิตโคตรรันทดเลยสัส
ชีวิตรันทดมากอาจารย์เอ้า
โอ้โห้ด่านนี้เฮียนบ
โอ
อะไรซูเปอร์แฟชนะทำ
ขนาดไอ้สัตว์
ตี
โอ้ย
มาสาว
อ่ะตีวิ่งวิ่งตีอ่ะ
แต่ละด่านไม่ระดับอากาศเลยเว้ย
อ๋อวิ่งตี
เอออะไรกับเจได
มา
ตานี้ไอ้นบกูว่าไอ้นบชนะว่ะ
เฮียนบชนะแน่เลย
เออ
เฮียนบแม่งเซียนเกมเนี้ย
อุ้ยบุม
กูออกก่อนละไอ้เฮียนบรู้มากไอ้สัตว์
เฮีย
โอ้เฮียใครฟันกูวะ
ไอ้เหี้ยกูอยู่ไหนเนี่ยกูตายแล้วเหรอเนี่ย
ไอ้เฮียไอ้นบฟันใครอ่ะมวยฟันใครอยู่นู้นอ่ะ
ไม่รู้ไอ้เฮีย
โอ้ยเฮียนบไปแล้วอ่ะไอ้แว่นไปแล้วไอ้เฮียแว่นเอาไอ้แว่นยังไงแว่นชนะเพื่อน เอาไอ้แว่นเอาไอ้แว่นแว่นขาว
ตัวกูอยู่ไหนแล้ววะเฮีย
โอ้โอ้โอ้
กูเลิกกระตุกแล้วเกมกูเลิกกระตุกแล้วเย้
เอ้าหลุด
หลุด
ใครหลุด
หลุดว่ะ
ใครหลุด
หลุดหมดเลยปะ
หลุดหมดเลย
กูหลุด
เออไอ้อ้วนมึงกดออกแล้วมึงก็กด create ห้องใช่ไหมแล้วมึงก็กดโหลด
กูไม่ได้กดออกกูหลุดไปเลย
อ้าว
เอา
แล้วกดออก
กูเป็นคนหลุด
โอ้เหี้ย
อ๋อเป็นเพราะอ้วนใช่ไหมเนี่ย
ไม่มึงโหลด save ได้เว้ยมึงเข้ามาใหม่ใช่ไหม
กดตรงไหนอ่ะ
มึงเข้ามาใหม่แล้วมึงก็กดสร้างห้องแล้วมึงก็กดโหลด
อืม
save
ไอ้แมง ไอเกมมันยัง record อยู่ไหมเพื่อน ลาคนดูดิเพื่อน
เออละ
ไอเกม record อยู่ มึงลาคนดูแทนไอเกมดิกดอะไรนะ ฝากกดอะไรนะ
ไป
ไปว่ะ
ก็ลาดิ
ไลค์กด subscribe
ไปที่ช่อง
ฝากกดอะไรนะ
ฝากกดบัตร ATM ให้กูด้วย
ใช่